นี่คือเขาลงอิหยังก็
เกิดครับรอบนี้
แลกเกอร์รอบแรก
ครับ แล้วก็ใส่บ่คือกันดอก แต่ละช่าง คือ
ไล่ขึ้นเลยเนาะ
ผม ลงแลกเกอร์เนี่ยหมายความว่าผมเรียกลงแลกเกอร์นี่ ถ้าเส้นไม้มันดีขึ้นมันจะแข็งนะ
อืม
ย่ำขัดมันจะขัดง่าย มันบ่ล่มลงอ่ะนะ
อ๋อ เขาขัดอีกรอบก่อน
แต่ถ้า ครับบัดเทียเสียค่ำบัดเทียมืออื่นมาเบิ่งมันขึ้นบ่นะ สีมันเส้นใหม่ขึ้นบ่คันเส้นใหม่ขึ้นนี่ มันสิขัดง่ายกว่ามันบ่ล่ม ถ้าเส้นใหม่มันล่มลงมันก็ขัดแล้วก็ท่ามันก็ขึ้นอีกคือเก่าสีน้ำ ก็เลยเป็น งานบ่เนียน คนในขวด นะเราก็จะได้ขัดอีกทีรอบนึงเนาะ
อืม
แต่ถ้าต่างหากไว้ข้างนอกจ้า
อืมเอา ทางในก่อนก็ได้
แห้งเร็วเด้อันนี้
มันเป็นน้ำหยังก็
ถ้าสึกสีมันจะเปลี่ยนขึ้นทันทีเลยสีใหม่
งามเนาะ
ไม่ได้ถ้าพี่ซีพี่ทานดอกรอบนี่
บ่ต้องทาหนาดอกว่าแม่นบ่
นาอยู่แต่ว่า บ่ได้พิธีชันไหมเขาบ่ได้ไล่สีเต็มที่นะ
อ๋อบ่ได้รูปอันนั้นนี่
รอบ ยูริเทมันจังท่าฝีมือนะถ้าไล่บ่เสมอมันก็สีมันจะกอง อันนี้ก็คือท่าผ่านไปคือเพราะว่าท่า เพียร่องพื้น ท่าสีนี่บางคนมันท่าบ่เป็น
ทาไปได้
มันไล่ไปแล้วสีมัน ไล่ไปแล้วมัน
ตีกลับบ่
สีลงแปลงไปรวดนะครับ
เออ
ลงมาเลยมันสีมันจะกล่อง
อืม ต้องเฮ็ดจั่งใด
หมายความว่าถ้ามานี่แล้วก็ต้องขวมมานะครับ ต้องขวม สีมันจังบ่กล่องความหมายมัน
อ๋อ
บางคนถ้าไปปั๊บนี่ดึงกลับรถนะ
กวมบ่สุด
ครับต้อง แต่ว่ารอบนี้มันบ่เป็นหยังบ่มีปัญหา รอบจริงๆนะ มันก็เลยเป็นสี บ่เสมอ รอบสุดท้ายรอบนี้ รอบที่จะเอาจริงๆ รอบนี้เป็นรอบรองพื้น ถ้าแล้ววันจะมาขัดหน้าสีทั้งคนกับบ่กล้าขัดเพราะว่ายันมันเป็นข้องกระดาษทรายเขาว่า
บ่มั่นใจแม่นบ่
ครับขัดสมบูรณ์ ขัดได้ทัด รอบที่สิมาขัดหน้าสีขัดได้ดีเท่าไร
ครูบาเคยขัดเดะแต่ว่ามันขึ้นฝุ่นขาวๆก็เลยย้านนะ
อันละ
ย้าน
ขัดจนขาวฟ้าเลยครับว่าแห้งสุดยอดเลยนั่นนะ
เออนั่นล่ะ ย้านแหมบัดนี้
ย่านมันเสียมันทำไม
บัดสิมาลงอีกย้านมันเสีย
บอกครับบ่มีหยังบ่มีปัญหาหยังเลย ขัดได้ดีเท่าไรแห้งเงาแห้งเนียนครับ
อืมขัดให้มันเรียบ
ครับครับครับให้ละเอียดเลย
ละเอียดโลดแม่นบ่
มีแห้งของใส่รถ บางคนก็บ่กล้าขัดเพราะลูกๆนี่ มันถ้าแล้วมันจะสากมือนะครับหมายความว่าเส้นใหม่มันบ่หลุด
อืม
คือขัดรอบนั้นคือขัดเส้นใหม่ที่มันดีดขึ้นถือสีแล้วมันจะดีดขึ้น ให้มันเนียน ลูกมันสิเลือดมือ สีมันจะเนียนเงา
เฮ็ดป้ายกับคุณหมอเด้ <laughs> กันทารูปบัดนี้มันขึ้นอืดแหม สีแตกบุสีขึ้นอืด
นี่มันลอกมันพองขึ้นมา
มันพองขึ้น ยูรีเทนพอง
เอาอย่างร่องพื้น
แล้ว บ่มีแล้วก็ยูรีเทนเลยแหล้ว
ถ้าหลายรอบพอมั่งทีเดียว
หลายรอบเนาะ
ถ้าหลายรอบปวด
แล้วทายูรีเทนแล้วแล้วค่อยเอาสีมาเขียนชื่อนะ บัดนี้ยูรีเทนมันเลยพองหม้องสีทองอะนะ
โอ้ มองอันถือสีไหมน่ะ
แม่น
มันสีคนละตระกูลครับมันอยู่น้ำกันบ่ได้ความหมาย เรื่องสีน้ำมัน ทินเนอร์เขาใส่ทินเนอร์คนละแบบ
อืม
สีซุ่มตระกูลน้ำมันกับสีซุ่มแข็งๆเนี่ยมันใส่ทินเนอร์คนละอย่าง มันจะอยู่น้ำกันบ่ได้ ถ้าขามือได้อยู่
อืม
แต่ภายในมือเดียวมันบ่ได้
อันนั้นมันเป็นสีทองเนาะ
ครับ บ่ได้ ทินเนอร์สีทองเนี่ยมันแห้
แห้งบ่
งกว่า ทินเนอร์ยูนิเทนมันแค่45นึงนะครับ ทินเนอร์รุ่นหนึ่งมันสิ55 60 อาจารย์ผมไปเฮ็ดเฮียนเขาเจ้า ที่วัดคำบอนเขาเจ้าไปซื้อสีแต่ว่านอนมาซื้อผิด เอาที่เนยผิด ที่ย่อมไม่นี่แหละ ของดีเยอะ เขาที่เนย ที่เนยของมาสมกับยูริเทน มา สองแกลลอนเนาะคือสีเฮียนหลังนั้น ใส่สีหลาย ผมว่ามันสมกันบ่ได้ไม่ว่าสมกันบ่ได้ดอกสีคนละตระกูล บ่เสียได้พอตู้ว่าซั่น ข่อยยังบ่ทันเสียได้พอตู้กันบ่เฮ็ดให้เบิ่งซะก่อนว่าซั่น ว่ากันเฮ็ดมันได้เปิดออกแล้วมันเปลี่ยนเขาบ่ได้เด้ว่า เปลี่ยนบ่ได้ก็สร้างข่อยอยากฮู้ว่าซั่น เอาลองเบิ่งว่า บ่ต้องท่าก็ได้วะคันท่าแล้วมันก็คือ พิสูจน์เลยก็ได้ เทสีลงไป แล้วจักทับพี่หนึ่งนี่ล่ะ ผมก็เปิดชิ้นหนึ่งก็เทลงไป เบิ่งเด้อวะเบิ่งคักๆวะ ผมบ่ได้เอาหยังมาเจียจางผสมดอกวะมีแต่ของนี่ บ่เททินเนอร์ลงไปมันขาวขึ้นเลยครับ ขาวขุ่นขึ้นน้ำหมวกเหนียวขึ้น
อืม
นี่ล่ะวะ เอามันก็เป็นจังซี่นั่นล่ะวะคำหมายเขาว่ามันใส่ ร่วมกันบ่ได้สีคนละตระกูล ทินเนอร์มาผสม
ครูบาเคยผสม ยิงเฮ็ดตีนบาตร เอายูรีเทนกับอันน้ำมัน อิหยังผสมกันมันแล้วเป็นขาวๆพอก
น้ำมันสน
ๆอันนี้แตกเป็นตุ่มเปาะๆๆๆพวกกัน
ครับมันเกิดพวก
บ่เข้ากันเนาะ
ครับว่าเข้ากัน น้ำมันสนนี่สมได้แค่ เฉพาะสีน้ำมันครับ
สีน้ำมัน
ครับ
แบบว่า ซื้อมาสิเฮ็ดให้มันแตกยูรีเทนบ่ข้นนักหั้นนะ
ครับ
แบบว่าเรามายิงขาบาตรนะ
ครับ
เฮ็ดให้มันแตกฟองน้อยๆแบบว่าให้มันลื่นๆนะ
บ้านนี้ของเบเยอร์ ต้องใส่กับเบเยอร์ ที่เนิน แต่ยูริเทนก็ได้ บ้านนี้ของอันนี่คือเขาเอามานี่มันเป็นกระแลนได้นี่
อืม
นี่ผมเอามาเฉพาะล่างแปลงซื้อได้ ล่างแปลงก็คือผมจะใส่เดี๋ยวส่วนใหญ่ผมจะใส่แต่กระแลน
ติ บ่ได้เอามาผสมบ่
บอกครับมาล้างแปลงแค่ล้างแปลงซื้อ คือล้างแปลงว่าใส่มือนี้เราก็ต้องล้างไว้แปลง เพราะแปลงถ้ายูนิเทสนี่มันสิแช่น้ำบ่ได้ ถ้าเป็นสีย้อมไม้ของมันสีน้ำมันนี่ ผมบ่จำเป็นสิล้างครับ คือแช่น้ำไปเลยมือหลังมากก็เอาผ้ามาเช็ด
อืม
ใส่เลย มือสุดท้ายสิล้างเอาก็ล้างเอาบ่ล้างเอาก็คือถิ่มรวดล้างได้
อ๋อหมายความว่าแช่น้ำนี่มันก็บ่ได้ว่าแห้งแม่นบ่
บ่ครับบ่แห้งบ่แข็ง บ่ต้องล้างให้มันเสียทินเนอร์ ถ้ารอบแรกนี่ก็ต้องไล่สีมันเข้าเส้นไหม รอบที่สองมามันจังสีมันจังจะบดูด มันจังจะเสมอ
พ่อใหญ่ ชื่อช่างหยังเกาะ
สู่สังพ่อครับ
บ้านใด
บ้านโศก
เฮ็ดงานรับเหมาอิหยังแหน่
เดี๋ยวส่วนใหญ่เดี๋ยวคู่มือนี่ บ่ได้เฮ็ดหยังอะเฮ็ดงานเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดงานนั่น อยู่กับบ้าน
งานโต๊ะ งานโต๊ะรับบ่
ครับ
งานเตียงงานโต๊ะงานเตียงรับแม่นบ่
ครับงานโต๊ะงานเตียงงานบานประตู
บานประตู
ครับ
แต่ว่างานบ้านหลังใหญ่นี่
บ่รับแล้ว